หนึ่งใจให้สุขภาพ วันนี้เรามาพบกับผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์อีกท่านหนึ่งค่ะ อยู่ในกรุงเทพนี้เอง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเธอและอาการของเธอ พร้อมๆกันเลยค่ะ
ชื่อโสภาน้อมนุชค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่โสภามีอาการเป็นยังไง
ก็คือใจสั่นแล้วก็ข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เมื่อก่อนนี้ก็ขายของเป็นอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีลูกค้าเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าใจสั่นแล้วก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยใช่
คือปกติเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เราไม่เคยเป็นแบบ อาการก็เหมือนอาการคนแพ้ท้องเลย ก็มีอาการอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มึนหัวแล้วก็ ใจข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องรีบหาหมอเลยคุณหมอก็คิดว่าน่าจะเป็นไทรอยด์เพราะว่าคุณหมอจะดูที่คอด้วย
ไปหาคุณหมอ
ช่วงคอเนี่ยของเราจะ หนุนไม่เหมือนปกติของคนทั่วไป วันนั้นรู้สึกจะเจาะเลือดเลยค่ะ เจาะเลือดแล้วก็อีก3วันเข้าไปฟังผลเลยค่ะ
อาการของคุณโสภาทำให้ทั้งแพทย์และคุณโสภากังวลค่ะ ต้องทำการเจาะเลือดและส่งผลเข้าตรวจทันที ผลตรวจออกมาจะเป็นอย่างไร ไปฟังจากคุณโสภาพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นไทรอยด์มีพิษ
แล้วก็คอมีบวมขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมหลังจากไปหาหมอ
บวมเยอะค่ะ มีทางรักษาแต่ว่าหายไหมไม่หายค่ะ คุณหมอบอกว่าต้องกินยาตามที่คุณหมอสั่งเลย ถ้าฮอร์โมนตัวไทรอยด์ของเราไม่ลด ก็จะต้องเพิ่มยาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ครั้งแรกเลยที่คุณหมอเขาดูเขาให้มาแค่ครั้งละ1เม็ด แต่พอกินเข้าไปเรื่อยๆแล้วฮอร์โมนไม่ลดเลย ตอนหลังๆนี้อาการใจสั่นนี่ก็คือให้กิน3เวลาเลย ครั้งละ3เม็ด การรักษาของเราถ้าใน1ปี ถ้าไม่หายฮอร์โมนไม่ลด ต้องมีการผ่าตัดหรือไม่ก็ กินรังสีเลย
คุณหมอได้บอกไหมคะว่าถ้าเรามาหาช้ากว่านี้อาการไทรอยด์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายเราบ้าง
ก็คือทำให้เราเกิดช็อกได้ เพราะว่าพอเขามีอาการใจสั่นอย่างนี้โรคแทรกซ้อนจะเข้ามาได้เลย ใช่ค่ะ
แต่ของพี่โสภานี่ยังไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่มีค่ะ
หนึ่งใจให้สุขภาพ
ผมดื่มเจนีฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเหมือนกันครับ
เจนีฟู้ดผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์มั่นใจ หนึ่งใจให้สุขภาพ คุณโสภาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีโรคแทรกซ้อนค่ะ แต่ในเมื่อร่างกายเรายังไม่แข็งแรง ยังป่วยอยู่แบบนี้ โรคแทรกซ้อนก็อาจตามมาได้ในไม่ช้า นั่นทำให้คุณโสภาเริ่มหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังค่ะ ทั้งทางด้านอาหารการกินและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัด และคุณโสภาก็ยังได้หาการแพทย์ทางเลือกด้านอื่น ๆ ที่เธอสนใจ เข้ามารักษาตัวเองเพิ่มเติม หลังจากการที่คุณโสภาปฏิบัติตัวอย่างมีวินัยแบบนี้ แล้วร่างกายของคุณโสภาจะเป็นอย่างไร ไปฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่า เช้าเราตื่นขึ้นมา ลุกแล้วสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มดีขึ้นใจไม่สั่นเหมือนเมื่อก่อนนี้เวลาลุกแล้วก็ไม่มึนหัวเท่าไหร่
เมื่อก่อนนี้คือตื่นขึ้นมาก็เพลียเลยยังไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
จะเป็นเหนื่อยง่ายเลยใช่พอหลังๆนี้ก็ไม่มีอาการปวดหัวแล้วก็ไม่ต้องกินยา
มีอาการเหนื่อยง่าย
พาราบ่อยๆ
คุณโสภารู้สึกร่างกายดีขึ้นมากๆค่ะทำให้คุณโสภาเริ่มมีกำลังใจที่จะทำงานและต่อสู้กับโรคร้ายมากขึ้นและหลังจากที่คุณโสภาได้ไปตรวจร่างกายตามปกติก็ได้มีข่าวจากคุณหมอตามมาไปฟังจากคุณโสภากันเลยค่ะว่าข่าวนั้นคืออะไร
คุณหมอบอกว่าฮอร์โมนไทรอยด์ก็เริ่มดีขึ้นลดลงใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอก็เริ่มลดยาลงให้คุณหมอบอกว่าเวลาจะทดลองว่าตัวเองอาการดีขึ้นหรือไม่เขาบอกว่าลองขึ้น บันไดรถไฟฟ้าค่ะ ถ้าขึ้นได้ทีเดียวสุดเลยถือว่าอาการดีขึ้นแล้ว ค่ะคิดว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าขึ้นบันไดแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ทางรายการต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโสภามากๆค่ะที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นทางรายการหนึ่งใจให้สุขภาพและนิพนธ์คนขอนแก่นขอเป็นตัวแทนมูลนิธิ Miracle of Life มอบผลิตภัณฑ์เจนีฟู้ดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณโสภานะคะ ทางรายการหนึ่งใจให้สุขภาพขอขอบคุณคุณโสภาที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้เราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณโสภามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นหายจากการทรมานของโรคร้ายเร็วๆนะคะ
อาทิตย์นี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสหัวใจสีเขียวของมดรุ่นใหม่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกับโครงการเคมุต Walk and Bike Society พบกันบ่าย 2:05 น.ห้ามพลาด
เผชิญหน้าบุคคลสำคัญ
ผมเพิ่งรู้นะว่าเข้ามาการเมืองเนี่ยมันสกปรกแบบนี้
พรรคขนาดกลางกลายเป็นพรรคขนาดเล็กพรรคขนาดเล็กกลายเป็นพรรคขนาดจิ๋วพรรคขนาดจิ๋วกลายเป็นพรรคนาโนปาร์ตี้
ตอบคำถามคุณดนัยเนี่ย ผมมีทางเลือกเดียว
ถ้าเลือกได้ผมอยากจะไปอยู่กระทรวงอื่นจะด้วยซ้ำไป
กล้าพูดไหมครับ
ท่านแม่ทัพ
กล้ายอมรับไหมครับไม่ต้องฟันธงครับมีหลักฐาน
กับพิธีกรข่าวตัวจริงดนัยเอกมหาสวัสดิ์
นี่คือนาทีเผชิญหน้ารายการ FaceTime และดนัยเอกมหาสวัสดิ์
เผชิญหน้าทุกความจริง Spring News ที่เดียว
ติดตามหลากรสหลายเรื่องราวในโลกของผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็น talk เทรนด์ แฟชั่น passion และ inspiration ทุกคืนวันเสาร์ 23:30 น.ใน Women Worldwide
ทำอะไรให้เป็นประโยชน์
มันเป็นการตัดสินใจของรัฐบาล
เรื่องเดือดร้อน
ไม่อยากท้าทาย
มีโจทย์เยอะครับต้องดูแล้วต้องระวังด้วยนะครับ
การระดมกวาดล้างอาวุธปืนและคดีอาชญากรรม
พร้อมยาบ้า งานของสหประชาชาติระบุว่า
คู่แข่ง 40 ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่
ไทยแลนด์
นี่ที่นี่ที่เดียวครับ
สปริงแอโรไอกับสุดยอดภารกิจข่าวภาพมุมสูง เปิดมุมมองใหม่และแตกต่างที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน สปริงแอโรไอพร้อมปฏิบัติภารกิจเหนือน่านฟ้ากับณชาทองย้อยที่นี่สปริงนิว
ขวาขวา
หนึ่งศพหนึ่งศพ
เมื่อการเมืองวุ่นวาย ประเทศชาติเดินหน้าไม่ได้ พวกเขา จึงต้องมา หนึ่งผู้เชี่ยวชาญการทำโพล หนึ่งผู้ช่ำชองเรื่องการเมือง เมื่อทั้งสองร่วมกัน
การเมืองมอง แล้วต้องฟัง ฟัง แล้วจะรู้
ยิ่งถ้ารู้ผ่านตัวเลข รับรองมองการเมืองทะลุ
พบกับอาจารย์สุขุมนวลสกุล และอาจารย์สุขุมเฉลยทรัพย์ ในรายการ The Twin
ปอท.ไม่สนเสียงค้าน เดินหน้าตรวจจับลายทำลายความมั่นคง ยืนยันไม่ต้องขออำนาจศาลไทย เพราะผู้ให้บริการอยู่ประเทศญี่ปุ่น ด้าน